สวัสดีครับ ยามเย็นนะครับ นี้ก็ กินตำถาด ร้านเดิมนะครับ ร้านเจยาย่า ซอยวัดกำแพง ที่ตลาด นี่ก็สั่งออเดอร์ จัดเต็มครับ ตำถาด ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง แม่ค้าก็ใจดีมากเลย ของแถมให้ หยิบไปนะ น้ำส้มขวด นี่ครับของแถมน้ำส้มขวดหนึ่ง เดี๋ยวชิมกัน ชื่นใจมากเลยครับ ตำถาดก็มี แซลมอน มีหอยแครง กุ้งสด กุ้งสุก มีครบครับจัดเต็ม ถาดนี้ก็ประมาณสามร้อยหกสิบบาทครับ ใช้สิทธิ์คนละครึ่ง ขอชิมก่อนขอชิมก่อนครับ น้ำลายไหลเลย กินด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายวิดีโอครับ ทั้งเรียนทั้งทำงานหนักมาก เลิกทีก็สองทุ่ม ก็จะกลับมาถึงห้องก็ เกือบเกือบสามทุ่มอาบน้ำแล้วก็พักผ่อนเลย อร่อยมากครับ ฝีมือไม่เคยตก นี่แซลมอนสดๆร้านนี้เขาทำวันต่อวันครับ คัดคุณภาพมาก ให้ลูกค้าได้กินอร่อย บอกเลยว่าคุ้มค่าคุ้มราคามากครับ กุ้งก็สดๆ ช่วงนี้ไม่ได้ไปเที่ยวไหนก็กินส้มตำไปก่อนแล้วกัน ครับ ไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ